รีวิวฟีโน่ปี 50 นะคะ ตัวนี้รถปี 50 สภาพชุดสีใช้ได้นะคะ ตัวนี้ มีรอยถลอกตามการใช้งานตรงนี้นะคะ แล้วก็มีฝั่งนี้ค่ะ ตรงนี้แตกนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ไม่มีเสียงดังก็เก๊กๆนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะ มีฝั่งนี้ ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็มี เดี๋ยวเรามาฟังสตาร์ทเครื่องกันนะคะ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะคะ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะคะ ใครได้ไปใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ เครื่องนิ่มๆเลยค่ะ ถ้าสนใจทักแชทมาได้เลยนะคะ หรือว่าเบอร์โทรติดต่อนะคะ 094-023-3537 ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ